แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้มาเปิดหลักเกณฑ์ใหม่ ขอกู้ยืมเงินกองทุนผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุต้องการกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพจากเงินกองทุนต้องทำอย่างไรมาเช็คเงื่อนไขหลักเกณฑ์ใหม่ พร้อมคุณสมบัติผู้ขอกู้ผู้ค้ำประกันได้ในคลิปนี้นะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะ ได้อัปเดตหลักเกณฑ์การกู้เงินทุนประกอบอาชีพของกองทุนผู้สูงอายุที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท รายกลุ่มวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ผู้ร่วมกู้ไม่น้อยกว่า ห้า คนนะคะ กู้แบบรายกลุ่ม ชำระคืนเป็นรายงวดภายใน สาม ปี ไม่มีดอกเบี้ยนะคะทุกคน ทั้งนี้เพื่อเป็นเงินทุนหรือเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจ รวมถึงหมุนเวียนสภาพคล่องทดแทนการเป็นหนี้นอกระบบ โดยจะเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อประกอบอาชีพ สามารถตรวจสอบรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆได้เบื้องต้นดังนี้นะคะ สำหรับรายละเอียดการขอกู้ยืมเงินกองทุนประกอบอาชีพจะแบ่งออกเป็นขอกู้รายบุคคลวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาท ขอกู้รายกลุ่มวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้กู้ร่วมไม่น้อยกว่า ห้า คน การชำระคืนเป็นรายงวดภายใน สาม ปี ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ คุณสมบัติผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพนะคะ มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะ มีปัจจัยในการประกอบอาชีพ มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยานะคะ โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุ คุณสมบัติของผู้ค้ำประกันนะคะ เป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายและมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปี มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ยืม เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้นะคะ มาดูเอกสารประกอบการกู้นะคะ บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ ผู้ค้ำ ทะเบียนบ้านผู้กู้ ผู้ค้ำ หนังสือรับรองเงินเดือนผู้ค้ำประกัน ใบสำคัญการสมรส หรือใบสำคัญการหย่าถ้ามีนะคะ ใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสียชีวิตถ้ามี ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ กรณีผู้ยื่นคำร้องมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ควรมีใบรับรองแพทย์และรูปถ่ายเต็มตัวขณะประกอบอาชีพ ขั้นตอนการกู้เงินนะคะ หนึ่ง ลงทะเบียนยื่นคำร้อง สอง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน สอบข้อเท็จจริง สาม เสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณา สี่ แจ้งผลการพิจารณา และ ห้า นัดทำสัญญาโอนเงินเข้าบัญชีผู้กู้นะคะ ทั้งนี้สามารถกู้ยืมเงินผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ผ่านเว็บไซต์กองทุนผู้สูงอายุ ลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กรุงเทพมหานคร หรือต่างจังหวัด ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ในกรณีก่อนหน้านี้แอดได้อัปเดตเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีบางท่านคอมเมนต์มาว่าผู้สูงอายุไม่สามารถทำรายการ ออนไลน์หรือผ่านโซเชียลได้ อันนี้แอดแนะนำว่าให้ลูกหลานหรือผู้ใกล้ชิดญาติ ยื่นหรือสมัครผ่านออนไลน์ให้นะคะ อัปเดตเปิดหลักเกณฑ์ใหม่ผู้ขอยืมเงินกู้กองทุนผู้สูงอายุ อัปเดตล่าสุด เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก